เฮ้ยชอบอ่ะ รู้สึกเลยว่าตรงนี้มันแบบว่าขึ้นอ่ะ ปัญหาของมุกตอนนี้คือหน้าค่ะ หน้าไม่เท่ากัน ลองดูนะ เนี่ย แก้มซ้ายย้อยมากอะย้อยกว่าแก้มขวา ก็เลยคิดว่าวันนี้ต้องมาจัดโปรแกรมค่ะ Lifting Face ใช้เครื่อง LPG ค่ะ แล้วก็ Botox Lift ไปอีก โอ้โห รับรองเลยค่ะว่าหน้านี่แบบตึงแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
สวยด้วยธรรมชาติค่ะ หน้าอุ่นมาก อุ่นแบบสบาย ไม่ได้แบบร้อนนะ นี่เรากำลังทำ Recover Touch อยู่นะคะ เพลินน่ะ คือมันสบายหน้ามาก เหมือนอยู่สปา
ชอบมากเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันกระชับขึ้นเยอะเลยค่ะ บอกได้เลยว่าชอบมากๆ ตอนนี้รู้สึกว่าผิวเนี่ยเฟรชมากๆเลย แล้วก็ยกกระชับจริงๆอะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องพักฟื้นด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะที่ VBoost Clinic นะคะ อันดับหนึ่งไปเลยของเรื่องกระชับผิวหน้าให้เราแบบว่าแต่งตึงสวยแน่นอนค่ะ